เพราะว่าวันน ¿ok, ี้เรามีภารกิจนะครับก็คือจะมาเก็บมยมชิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนคือมยมชิดเอาละโอเคโอเคจะสร้างความมั่นใจกับเุาไป อุ้ยอันนี้น่าจะสิบอ่ะมันข้างล่างมันมีใบอยู่อีกนะหนูเห็นแล้วหกคนเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการจัดฉลางโดยกฎกติกาของเราก็คืองบ500บาทขึ้นไปและเป็นทีมแม่สีหนุ่ยสีน้ำเงินตั้งวันหย่ของเราคือ iPhone จากพี่พีทนะคะ iPhone 16หกแรงน้ำหน้าเป็นศูนย์เรียกอะไรอ่ะศูนย์สอง ครูหยิบแล้วไอโฟนเป็นศูนย์ที่แม่ชื่นชมมาตลอดศูนย์ของไอคิวค่ะถ้าจุกได้ไอโฟนอะจะขายจะขายแถวๆนี้นะถ้าหลับเป็นสองจับร้องก่อนจับร้อก่อน